เอาตอนนี้เราก็สิเลี้ยวซ้ายมือเนาะ เจ้าทุกท่านอยู่แถวเขตนี้ก็เป็นเขตหนึ่งเนาะที่ว่ามีบริษัทห้างฮ้าน หรือว่ารวมฮอดทางโรงแรมห้าดาว ก็แม่นมีอยู่แถวถนนเส้นนี้เนาะ ถ้าเราฮอดแยกนี่เราเลี้ยวซ้ายมือไปก็จะออกไปทางโรงแรมพู้นแหละเนาะ โรงแรมเมืองแท่ง ซึ่งเป็นโรงแรมระดับห้าดาวอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อีกแห่งหนึ่งเนาะ อ่าตอนนี้ถือว่าเราก็จะใกล้ฮอดร้านอาหารแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะกินข้าวหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะออกไปรีวิวเส้นทางอยู่ในตัวเมืองต่อเนาะ ว่าเป็นอะไรเนาะ เจ้าอันนี้เป็นร้านอาหารที่เรามีนัดมื้อนี้เนาะ ซึ่งหมู่กองหลายคนคงสิท่าอยู่ในแล้วเนาะ
เดี๋ยวมึงก็บ่บอกกูซะนะ บ่กูบ่ดี สุดท้ายกูได้กินทุกเบียร์คันเป็นจั่งซั้นน่ะ กูเจอตลอด เก้าคนเอารวมเปิด
เอามาเด้อ ขอเชิญทุกท่านมากินนำกันเด้อ <laughs> เป็นงานวันเกิด เป็นงานพบปะ ວັດອົງຕື້ເນາະ ຕັດໄປໃສ່ທາງສາຍດອກສາຍລົມພຸ້ນເນາະ ແຕ່ເຮົາຈະຕ້ອງລ້ຽວຊ້າຍ ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະລ້ຽວຊ້າຍເພື່ອຈະອອກໄປທາງຖະໜົນລ້ານຊ້າງ ແລະຕັດໄປໃສ່ທາງຖະໜົນໜອງບອນເນາະ. ເຈົ້າທຸກທ່ານ ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ເປັນຖະໜົນສາຍຫຼັກຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ເຊິ່ງວ່າມີແລນມາກທີ່ທ່ານເຫັນກໍຄືຈະແມ່ນປະຕູໄຊ ຫຼືຮ້ອງຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືອະນຸສາວະລີ ເຊິ່ງເປັນອີກບ່ອນໜຶ່ງທີ່ວ່າຜູ້ຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈໃນການມາທ່ຽວຊົມເນາະ. ນອກຈາກຈະໄດ້ຖ່າຍຮູບ ເຮັດກິດຈະກຳຂຶ້ນໄປທາງເທິງພຸ້ນສູງສຸດພຸ້ນເນາະຂອງປະຕູໄຊ ທ່ານກໍຈະໄດ້ເຫັນວິວຊົມທົ່ວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຖືວ່າເປັນແລນມາກຈຸດໃຈກາງທີ່ສຸດຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນກໍວ່າໄດ້ ເພາະວ່າທ່ານຈະໄປໃສກໍແລ້ວແຕ່ ແມ່ນເອົາປະຕູໄຊເປັນຕົ້ນທາງໃນການນັບກິໂລແມັດນັ້ນເອງເນາະ. ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະມຸ່ງໜ້າເຂົ້າໄປທີ່ທາງຖະໜົນໜອງບອນເນາະ. ເຈົ້າທຸກທ່ານ ຢູ່ທີ່ຖະໜົນໜອງບອນນີ້ກໍມີຫຼາຍບໍລິສັດດ້ວຍກັນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນບໍລິສັດຂາຍລົດໃຫຍ່ ໂຕໂຍຕ້າ ໂຕໂຍຕ້າບໍ່ເນາະ ໂຮງໝໍ ແລ້ວກໍມີຕຶກອາຄານຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ວ່າຕັ້ງຢູ່ສອງຟາກທາງເນາະ.
อ่าตอนนี้เราก็สิมาฮอดสี่แยกไฟแดง เขตธาตุหลวงอีกเนาะ ก็คือตัวนี้บ่แม่นไฟแดงตัวธาตุหลวงใต้เนาะจะแม่น เขตไฟแดงที่ว่า จะตัดไปใส่ทางเบื้องขวามือแม่นจะออกไปทาง พุ่นน่ะเนาะทาง บ้านนาไซเนาะทางเขตนาไซ แล้วก็ซื่อไปเลยก็แม่นธาตุหลวง แล้วก็ถ้าท่านเลี้ยวซ้ายท่านก็จะออกไปทาง ถนนจะตัดไปใส่ถนนไกรสรพรหมวิหารเนาะ อ่าส่วนอยู่ถนนเส้นนี้ก็แม่นเต็มไปด้วย ร้านขายเครื่องหรือว่าเป็นร้าน ขาไก่เนาะร้าน ไอศกรีมหยังต่างๆเนาะถือว่า ครบครันเลยเนาะถือว่าครบเบิดเลยอยู่จุดเดียวนี่เนาะ นอกจากนั้นนะท่านก็ยังจะมีร้านสะดวกซื้อ อ่าตอนนี้เราก็มาฮอดเขตธาตุหลวงใต้แล้วเนาะ อันนี้แม่นเส้นทางอยู่ที่ เขตธาตุหลวงเนาะ อยู่เบื้องซ้ายมือเราที่ว่าเห็นประตูโค้งน่ะแม่นเป็น ประตูโค้งของเดินพระธาตุหลวงนั่นเองเนาะ อ่าตอนนี้เราก็มาฮอดแถวห้างสรรพสินค้าอีกแห่งหนึ่งเนาะอยู่ที่ ธาตุหลวงใต้นั่นก็คือ ห้างสรรพสินค้าธาตุหลวงพลาซ่าเนาะที่ข้าพเจ้าเคยได้เข้ามารีวิวให้ทุกท่านได้